เฮ้ยยกแกนยังไงไม่ปาดบังโคลนวะ ยกแกนเอาที่แบบมันชิดบังโคลนเหรอเขาก็สิซองเบิงยักบาทนะโอ้มันตัดแผงคอด้วยนี่หว่า
ตัดครับ
โอ้โห
ที่ตัดฟักข้าวอะไรตัดออกหมดเลยครับ
เฮ้ย เฮ้ย ตัดออกหมดเลยนี่หว่าเฮ้ยเขียวด้วยนี่หว่า
นี่ครับ
ของจริง นี่สุดครับเปิดคิดว่ามัน ดูมันดูเต็มดีนะ ดูแน่นดีนะครับ เฮ้ยเอาสีได้ป่ะ
Can I get a hiya?
สวัสดีเยาวรุ่นชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกคนด้วยนะครับวันนี้ยังอยู่กับทีมงานเสียโบเหมือนเดิมนะครับนะเดี๋ยววันนี้พาดูโครงไก่อีกสักตัวหนึ่งนะครับปิ้งย่างเพิ่งจะเสร็จกินหอมฉุยเลยบักตองนี่ เฮ้ยคันนี้สวยจริงเว้ย ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องนะครับนะใครที่จะเอารถลงช่องนะครับติดต่อมาได้เลยครับติดต่อมาที่เพจโคตรเอา Racing หรือว่าจะติดต่อพี่วิวก็ได้นะครับได้หมดเลยนะครับนี่วันนี้เดี๋ยวจะพาดูคันนี้ ตองรุ่นครับปืดโอ้ยบอกตอง สุดมาวันนี้อยู่กับท่อลัน เฮ้ยของแท้ปะเนี่ย
แท้ครับ
เฮ้ยลันรีวิวของแท้
ครับผม
ติดต่อลันรีวิวได้นะครับนะลันรีวิวนะครับผมใช้ในสนามแข่งเท่านั้น สุดครับเปิดของแท้
แท้ครับป้ายใหม่
ป้ายใหม่ นี่เดี๋ยวเราส่งคลิปนี้ให้พี่รันเลยนะครับพี่รันนี่อยู่ อุบลราชธานีนะครับของแท้รันรีวิวต้องแบบนี้
ใช่ครับ
ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
อันนี้เป็นโลโก้ไหม
ครับผมชัดเจนครับ
นี่ อันนี้ใครเนี่ย
เสียบอยครับ
เสียบอยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวอีกครั้งหนึ่ง
เสียบอยครับ ทีมงานเสียโบครับ
ยัลโล พี่น้องกันนะเสียบอยกับเสียบอยยัลโล <laughs> อ่ะวันนี้เราอยู่กับ110ตัวนี้เป็น gen ไหนครับ S3 หรือ S4
S4 ครับ
S4 นะครับผมโอ้สีสวยมากเลยพี่บอย โอ้โหดูดิ จัดทรงได้แบบ สวยนะ แต่เครื่องแปลกๆนะเดี๋ยวเราค่อยไปถามอีกทีนึงนะฮะแต่สวยมากสวยมาก สวยจริงสวยจริงนะครับ อันนี้ยังถือว่า ยังมีเนื้ออยู่ไม่ใช่โครงไก่ 100% นะฮะถ้าโครงไก่ 100% ต้องประมาณนู้น <laughs> นี่นะครับนะ ทรงเชงอีกคันหนึ่งนะครับคือเรามัน top form ไง top form 110กับดีมไงเราก็เลยต้องหาแบบ110กับดีมนะครับเอามาลงช่องนะฮะมีคนถามไงทำไมต้องเอาแต่110กับดีมทำไมต้องเอา110 110 110ดีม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  คือ จะว่าไงวะวัยรุ่นคือมันขับเยอะไงใช่ไหม
ใช่ครับ
แถวนี้ก็มีแต่110แถวอื่นก็มีแต่110ไม่ว่าจะเป็นรถแต่งหรือรถเดิมก็จะมีแต่110นึกออกไหม เราก็เลยต้องถ่ายแต่110ถามว่าถ่าย125ได้ไม่ได้ถ้ามีเจมๆก็ติดต่อมาไม่ใช่ว่าถ่ายไม่ได้นะครับถ่ายได้นะครับจะเป็นรุ่นอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าถูกใจเดี๋ยวไปหานะครับฝากเอาไปด้วยนะครับมาเข้าเรื่องกันเลย110 S4 ของเสียบอย นะครับนะโอ้โหจอไม่ยังอยู่นะเนี่ย เข็นมันยังขึ้นนะครับน้องๆ ยังใช้งานได้อยู่ท้ายเสียโบแรงแน่นอน ปรมัตถ์ภูมิ
ครับ
นะ
ตรงรุ่น
ของแท้ บอปาดเรียบร้อยยังไม่ใช่บางเฉียบนะยังไม่ใช่สังกะสีนะฮะยังเป็นเบาะอยู่ เขายังเรียกได้ว่าเบาะ แมนบอครับพี่บอย
แมนครับ
เอาโอเคแจกซองไหลพี่บอยคันนี้ นะ โหลดหน้าสเต็ปโหลดหน้าเป็นอย่างไรครับพี่บอยครับ
ตัดแกนครับแล้วโหลดเหลือระยะยุบ2 นิ้วครับ
ตัดแกน
ครับผม
นี่เราจำได้ไหมกี่นิ้ว
3 นิ้วครับ
3 นิ้วแล้วก็ยกแกนเพิ่มใช่ไหม
ครับ
เฮ้ยยกแกนยังไงไม่ปาดบังโคลนวะ ยกแกนเอาที่แบบมันชิดบังโคลนเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อคือ บังโคลนกับกระบอกโช้คเนี่ยพอยกแกนขึ้นไปปุ๊บมันจะมีระยะ ใช่ไหมให้เรายก
ใช่ครับ ใช่ครับ
แบบไม่ต้องปาดบังโคลน
ครับผม
อ๋อยกได้เหรอ
ได้ครับ
เฮ้ย เขาชี้ว่าขี้โม่นะเขาก็สีซองเบิงยักบาทนะ โอ้มันตัดแผงคอด้วยนี่หว่า โอ้เนี่ย เขายกแกนเพิ่มไปแล้ว ตัดแกนกี่นิ้วนะ
3 นิ้วครับ
3 นิ้วครับน้องๆ3 นิ้วนะฮะ กระบอกเดิมกึ่ง
ก็บอก
ใช่ไหม
เว็บของเว็บร้อยครับ
ของเว็บร้อยเอาไปกึ่ง
ใช่ครับ
นะฮะเอ้ยเมื่อกี้ลืมส่องดู มียังไม่มีรองเท้ารองนะฮะก็ยังเป็นแบบด้นสดอยู่นะครับน้องๆเห็นไหม นี่เห็นไหมเขายังไม่มีรองเท้ารองนะครับผม ข้างบนนี่ปาดไหมกระบอกโช้คอะ
ไม่ครับ
ไม่ได้ปาดเนาะ
ครับ
กึ่งแค่อันนี้สวยงาม
ใช่ครับก็ตัดแผงคอ
เฮ้ยดุมเจาะลายนี้ก็สวยนะพี่บอย
ใช่ครับ
อันนี้เราซื้อมาเป็นชุดเลยไหม
ไม่ครับซื้อแยกมาครับ
ซื้อแยก อ๋อ เบรกหน้านี่เบรกอยู่ไหมเนี่ย
อยู่ครับพี่
จึกๆเลยไหม
ใช่ครับ
ของแท้ เอาล้อหน่อยขอบเท่าไหร่เนี่ยคันนี้
ขอบ 1.2 ครับของซูเปอร์แดก
ขอบ 1.2 นะครับของ Super Deck นะครับผมนี่ราคาก็เบาๆจับต้องได้นะครับผมติดต่อ Super Deck ปริมได้นะครับผมที่เพจ Facebook นะฮะยางเบอร์อะไรครับผม
45/90 ครับ
45 90 พอมายัดใส่กับ 1.2 คือมันเต็มมันอิ่ม มันพอดี
ใช่ครับ
นะฮะหลายคนถามมาเยอะไงพี่ 1.2 ยางเบอร์อะไรดี 45 90 พอไหมนี่ประมาณนี้เลยครับน้องๆนี่กล้องตั้งไว้ให้ดูละ เป็นไง พอดีไหมล่ะ ล้อหน้าลื่นไหมครับพี่บอยครับ
ยังไม่ลื่นครับเพิ่งเปลี่ยนผ้าเบรก
อ๋อเพิ่งเปลี่ยนผ้าเบรกเหรอ ทำไงให้ลื่นปะมีสูตรไหม
ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
มึงนึกว่ามึงจะตอบแบบใต้คอมเมนต์ครับอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่นะโอเคเขามีสูตรของเขาอยู่นะครับนะบางคนเอ๊ะถามว่าพี่บอยตัดบางคนทำไมครับพี่บอยครับ
เพื่อเบรกหน้าแล้ว
อ๋อ
แบบเวลาเบรกแรงทีนี้แล้วล้อมันจะชนครับ
มันจะไปกินบางโคลน
ใช่ครับ
เราตัด ไปเลย
ใช่ครับ
แสดงว่ามันเคยกินใช่ไหม
เคยครับ
อ๋ออันนี้เราก็ตัดเผื่อไว้เลย
ใช่ครับ
เฮ้ยโอเคไปดูฝั่งซ้ายหน่อยพี่บอยครับ ฝาดำจอเรียบร้อย ก็บอกนี่กึ่งสวยนะ
ครับ
เท่ดีอันนี้แบบซื้อมาแบบสำเร็จเลยไหมบอย
ใช่ครับ
อ๋ออย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่แต่หน้าเขาสวยดีเนี่ยนะ สะอาดดีนะ ดูแลรถดีดูแลรถดี แต่กูอยากให้ดูก่อนที่แม่งจะถ่ายคลิปว่ะ แม่งโคตรเละเลย เอ้าเฮ้ยพี่บอยพี่ถามเครื่องหน่อยป่ะ
ครับ
เฮ้ยปกติ110มันต้องแบบสีดำไหมใช่พี่บอย
ใช่ครับ
เฮ้ยทำไมมันสีเทาวะ
อันนี้ก็110เหมือนกันครับ
เอ้า
แต่เป็นดีมซูเปอร์คัพครับ
110 อ๋อเป็นเครื่องดีม
ครับ
คุณพระแล้วรถดีมอยู่ไหนวะหัวหน้า
จอดในบ้านครับ
กูจะส่องให้ดูครับเหลือแต่โครงครับน้องๆอันนั้น125ใช่ไหมขอโทษ
เฮ้ยอันนั้น125ครับ ดีมจอดอยู่ร้านครับ
จอดอยู่ไหนครับจอดอยู่ไหน
จอดอยู่ร้านครับจอดอยู่อู่
อ๋อ ของดีอยู่อู่อ่ะอันนี้เป็นเครื่องดีม
ครับ
อันนี้คือใช้งานชั่วคราวไหมนี่บอย
ใช่ครับ
อ๋อเครื่อง110นี่ทำอะไรอยู่
คอขาดครับ
ข้อขาด
ครับ
รถมันแรงเกิน
ครับ
มันเกินเลเวล
แม่ครับ
ต้องวางเสีย ไปรุ่นโครงไก่ก็ประมาณนี้แหละครับน้องๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมขออภัยสักคลิปหนึ่งนะฮะใครที่เข้าไม่ถึงต้องขออภัยนะฮะแต่ต้องขอบคุณนะครับที่คอมเมนต์นะฮะขอบคุณทุกคอมเมนต์
ครับขอบคุณครับ
<laughs> โอเค คันนี้สเต็ปเครื่องอะไรครับพี่บอยครับ
54 มิลครับ
54เฮ้ยไม่หมกเลยเหรอไม่บอก53อะไรเงี้ย
หมกแค่ข้างบนพอครับ
โอเคโอเคเอาเราให้ดูแค่นี้พอนะ
ใช่ครับ
54จริงไหมเนี่ย
จริงครับ
54ก็54นะฮะสเตอร์หมกไหมเนี่ย
หมกครับ
หมกอ่ะหมกโอเคหมกนะเนี่ย คือเราไม่เจียมนะเอาแบบเรียวๆเลยนะ
ครับ
ไม่บอกคือไม่บอกหมกคือหมก
ครับ
นะฮะ หลายคนสงสัยเฮ้ยแกสเตอร์มึงจะบอกมึงจะหมกทำไมวะ เหลืองกู มาแล้วว่ะแจกซองชุดหลังหน่อยเอาเดี๋ยวบอย มา
พอส280ครับ
พอแท้ไหม
แท้ครับ
ของแท้นะครับผมแต่เริ่มรั่วซึมแล้ว
ใช่ครับ
มันต้องหาอะไร entertain มันหน่อยนะมันซึมแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อคนละซึมกันขอโทษ
299
ฮะ ยัง299ราคาคือยัง ยัง299วะ ยังมาพอปัด299ความสูงเลยอะไร299นี่ซื้อมา299 บาทเหรอ
ไม่ครับความสูงครับ
ความสูง299มิลคุณพระ มึงพอดเกตไหนมาเนี่ย299มิลมึงอีกมิลนึงมึงเอาไว้ทำไมวะไม่ขึ้นไป300เลยวะสรุปว่ามัน280หรือ295
280ครับ
ไม่ใช่299ใช่ไหม
ครับ
โอเคดิวนะฮะสวิงอาร์มนะครับผมก็จะเป็นคานกลมเล็กแบบเจาะ
ใช่ครับ
นะฮะถอยหูชกติดสุดตาราง
สุดครับ
เรียบร้อยดีนะครับผมนะ ชุดล้อหลังหน่อยครับอุ้ยรู้สึกว่ายางข้างหลังจะใหญ่กว่าไหมบอย
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ยางเบอร์อะไรเนี่ยจำได้ไหมเนี่ย
50/90ครับ
50 90เฮ้ยทำไมเราใส่ยางใหญ่อย่างนี้วะ
เพิ่งเอาไปให้ร้านเปลี่ยนมาแล้วลืมบอกครับ
อ๋อ
ก็เลยได้มาแบบนี้รถเอารถออกแม่
จริ งๆเราจะใส่เบอร์อะไร
45/90เท่ากันครับเท่ากันกับล้อหน้า
อ๋อ เหมือนกับล้อหน้าใช่ไหมแต่อันนี้ลืมบอกช่าง
ใช่ครับ ใช่ครับก็เลยได้มาแบบนี้
เขาเลยยัด50 90ให้
ครับ
แต่มันก็ดูเต็มดีนะ
ครับ
คันนี้ตัดโครง
ตัดครับ
โอ้โห
ที่ตัดพักเท้าอะไรตัดออกหมดเลยครับ
เฮ้ย ตัดออกหมดเลยนี่หว่า เฮ้ยโอ้โหเนี่ย นิ้วผมเนี่ยเห็นไหม เขาตัดจากเนี่ยมาเนี่ยตัดออกหมดเลยใช่ไหมบอย
ใช่ครับ
โอ้โห ดูโล่งเลย อ่ะยูบ็อกนะฮะไม่ต้องพูดถึงตัดเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเขาเห็นไม่ชัดป่ะบอยพี่บอยเปิดเบาะให้เขาดูดีกว่า นี่วัยรุ่นนะครับเขาก็จะไม่ใช้กุญแจเปิดนะครับเฮ้ยมีเล่มเขียวด้วยนี่หว่าของจริง นี่ สุดครับเปิด ปักตรง เล่มเขียวมีไหม
จอดอยู่ร้านครับจอดอยู่อู่
อ๋อ เอาล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นยังไม่ขายถังเดิมนะครับนะถังเดิม
เดิมครับ
โชคพัดเท่าไหร่นะ299 280นะฮะ ก็จะใส่แต่ใส่ยาง50 90ผมก็คิดว่ามัน ดูมันดูเต็มดีนะ ดูแน่นดีนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวก่อนจะปิดคลิปนะครับเดี๋ยวให้พี่บอยสตาร์ทรถฟังเสียงลูก54เนาะ
ครับผม
หูยึดท่อแม่งโคตรเท่เลยว่ะ
มาคุณเป็นไง
ลองสตาร์ทเสียงสตาร์ทฟังเสียงนะครับนะ เฮ้ยเอาสีได้ป่ะ เนี่ยตีบ้านนอกมันนี่ เฮ้ย ยังวะ <laughs> ยังวะ เอาเดี๋ยว ดับกันดับกัน ดับกันดับกัน สงสัยใช่ไหมครับทำไมมันตัดแบบนี้คือคันนี้นะครับใส่ Launch Control เอาไว้นะครับผมเคยเห็นในซูเปอร์ไบค์ไหมแบบรอบแบบ 6,000 เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นครับผมเขาใส่ Launch Control ไว้ครับผมน้องๆก็จะปิดคลิปนะครับผมนะอยากลงช่องติดต่อมาติดต่อที่เพจติดต่อที่เฟซผมก็ได้นะครับนะชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปหน้าจะไปที่ไหนฝากติดตามชมด้วยนะครับวัยรุ่นโครงไก่ สุขเปิด แก้ว เดี๋ยวก่อนนะครับก่อนที่จะจากกันไปนะครับอยากให้น้องๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนะสำนี้แล้ว3 2 1แยกแก้ว